อ้าว โน่อย่าเพิ่งแหลกขอร้องให้ผมได้เล่นก่อนพี่ โอ้อะไรครับนี่ ภาพเดินกันเลยทีเดียว โอ้ สวัสดีนะทุกคน sarara nekorock เองนะ มาแบบเสียง เข้มเข้ม ผมกี้อะไรวะน่ะ เออ ฉันจะเล่นเกมรอดไหมวันนี้ทุกคนโปรดให้กำลังใจ หรือให้ค่าหนมแมวเป็นการให้กำลังใจแมวตัวนี้ได้นะ โอ้ my god นี่อะไร แมวแมวมาช้าเพราะว่าแมวไปทำกับข้าวมา แมวอยากเป็นแมวอนามัยครับแมวไม่อยากเป็นแมวที่แบบว่าอดข้าวมาเล่น <coughs> มันไม่ดีต่อสุขภาพแมวเท่าไหร่ เราก็เลย จัดการทำอาหารกินก่อนจะขึ้นมา บวกกับว่าง่วงนอนเล็กน้อย ก็เลยตื่นสายแล้วโดนหมายึดคอม โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะคน เดี๋ยวมานะระหว่างมันค้างอยู่ เนี่ย ไปอยู่ตรงนั้นนะใครอะ อโย โย โย ครับ ครับ เอ้ยเราอินตรงนั้นเราเราอินตรงนี้ก่อน yeah ยี่สิบบาทก็เอาครับ มามา สิ ใครเล่นอยู่อือ อ่ะอ่ะ ไม่มีใครออนไลน์เลย เป็นไร ไม่เอาไปเองก็ได้ แล้วเราจะเอาอะไรนะ โอ้อยากได้เสื้อมินิเนะแล้วก็ อยากได้ปืนใช่ใช่ เดี๋ยวรอโหลดนี่เสร็จเอ่อ Part of Release สอง ถ้าดาวน์โหลดเสร็จเมื่อไหร่ก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาเล่นนะเอออาจจะลงไลฟ์แล้วก็เปลี่ยนไลฟ์ ก็ โทษทุกคนด้วยนะแต่ อยากให้รู้ว่า ฉันอยากเล่นทุกเกมอะ นะป้าแน่นตัวใหญ่แน่นอน ไม่มีสายฟ้าแบบนี้ ว่า เรดาจะมา นี่ไงเรดา อ่า แค่อยาก ตัวน้องอ่ะ ตัวน้องก็ได้ ไม่ได้วะ อะไร มันผิดอะไร มันแค่อยากไปดูว่าน้องมันไซส์อะไรอ่ะ เออเดี๋ยว อะไร ต้องไปเล่นของยากอีกแล้วเหรอ
何が必要？
เหนื่อยอีกแล้วเหรอชีวิต แน่ใจนะวิทย์ เราอยากจะเหนื่อย เอ้ยอย่าค้างดิขอร้อง โน่อย่าค้างอ่ะ ไม่ค้างแล้วใจคอไม่ดี ต้องการเล็บ อ๋อ ต้องการหลังมันเหรอ เฮ้ย หลังมันขาดแค่ชิ้นเดียว นี่ขาดแค่สองชิ้นเองอ่ะ ก็ลงลงไปเป็นภาระชาวบ้าน เออ ใช่ใช่ใช่ ลงไปช่วยไหม ลงลงไปเป็นภาระชาวบ้าน เออ ได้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  ไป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 ลงลง เล่นกันได้นะ ใครสนใจ จะ รับคนตัวถ่วงสักหนึ่งคนไหม เป็นไรอ่ะ เออ แอนพิมพ์นี่เออยังอะ สวนเพื่อน อย่า ได้โปรดอย่าทำให้ฉันใจคอไม่ดี กว่ารู้เลย เฮ้ย พี วี เหลือเปอร์เซ็นต์เดียว เฮ้ย ขอลงสักตัวก่อนแล้วกัน ใช่ใช่ใช่ขอลงสักตัว ยาจบ ตามกินเอง โอเค เหลือสี่นาที เหลือสี่นาทีจะรอดไหมอ่ะ ก่อน ใครมีข้าวกินฟรีไหม ไม่มี ขอบใจมาก ไม่มีข้าวกินฟรีเลย แม้แต่นิด ก็ไปกัน กลาง กิน